หนึ่งข่าวนะฮะสาวจุ๋ยวรัทยานะครับกับดีเจหนุ่มพุฒิชัยนะฮะหลังจากที่มีคนกุข่าวของเขาว่าจิ้นกันจนท้องแล้วนะฮะเธอก็ไปฟ้องปอท.นะฮะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างติดตามชมกันครับ
อืม อ่า อ่าอ่า อ่า
ถึงจะเจอข่าวแรงถูกกุข่าวว่าเป็นคู่จิ้นที่จิ้นกันจนป่อง แถมมีไลน์ปลอมหลุดออกมายืนยันอีกรอบ แต่ก็ไม่ได้ทำให้นางเอกหน้าคม จุ๋ย วรัทยา ต้องเสียน้ำตาเลยสักหยดค่ะ แถมยังสตรองสุดๆ ทั้งปลงและยังให้อภัยกับคนที่นั่งเทียนเขียนข่าว ส่วนเรื่องคดีที่เธอและแฟนหนุ่มรุ่นน้องพุฒ พุฒิชัย หอบหลักฐานโร่แจ้งความกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนั้น เจ้าตัวเผยว่าจริง ๆ แล้วไม่ได้คิดจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เพียงแค่อยากหาต้นตอของคนปากพล่อยปล่อยข่าวมั่วก็เท่านั้นเองค่ะ
พุฒเองก็ไม่ได้จะเอาเรื่องถึงที่สุดจุ๋ยเองจุ๋ยก็ไม่ได้เอาเรื่องถึงที่สุดคือให้อภัยนะเอาจริงๆคือให้อภัยเพราะว่า เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วอะค่ะแต่ว่าแค่เหมือนสิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือต้นตออะมาจากไหนอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นฝีมือของตำรวจเนาะว่าจะสืบได้หรือเปล่าอะค่ะก็มีบางที่ก็ติดต่อมาที่ตำรวจอะไรเงี้ยค่ะถามว่าต้นเรื่องเนี่ยตัวสื่อจริงๆอะจุ๋ยก็ไม่ได้แบบอยากจะเอาผิดอะไรค่ะแต่เพียงว่าการที่แจ้งความเนี่ยอยากรู้ต้นตอเท่านั้นเองว่าต้นตอสิ่งที่ส่งแบบสื่อปลอมหรือไลน์ปลอมมาเนี่ยคือใครเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้สังคมไทยเนี่ยรับข่าวอะไรจากสิ่งที่มันปลอมอะค่ะ
งานนี้นางเอกคนดังยังเผยแบบไม่ซีเรียสอีกว่า ข่าวที่เกิดขึ้นมองว่าเป็นเรื่องเวรกรรมที่ชาติก่อน ตนคงไปใส่ร้ายป้ายสีใครไว้ทำให้ชาตินี้ต้องมาเจอกับข่าวที่ไม่เป็นจริง ซึ่งพอคิดแบบนี้ก็ทำให้รู้สึกสบายใจขึ้นค่ะ